ตอบว่าราศีธนู บูด้วยทำไม ลอกเขางี้
หมายหมายถึงว่ามีตัวเลือกอยู่สองตัวไหมหรือว่ายังไงหรือว่าคุณ
ไม่มีตัวเลือกเลยความรู้สึกผมว่าน่าจะเป็นเขาคือผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของพี่บู้ตลอดเลยนะคืออยากทำธุรกิจอะไรก็ได้ทำอยากจะซื้ออะไรก็ได้ซื้อ ผมเชื่อเลยว่ามันเป็นเรื่องความโชคดีของเขาแล้วเขาก็เป็นคนขยันด้วยมันจะบวกกันสองอย่างใช่ไหม
พี่อู๊ดค่ะพี่อู๊ดตอบว่าราศีราศีกุมอู๊ดเอง อู๊ดเอง อู๊ดก็อยากได้ดีเข้าตัวด้วย
ผมไปดูดวงตัวเอง
ครับ
ผมไปดูดวงผมจะรวย แต่ฮะ
ดูที่ไหน
ดูที่บ้าน
อ๋อแล้วแต่แค่นั้นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวเรื่องรายการแล้วค่อยถามเดี๋ยวมันจะโดนคนอื่น ฮะก็เลยคิดว่าเราไปจับยามสามตาดู
ไปเช็คดวงตัวเอง
น่าจะมีสิทธิ์รุ่น
สิทธิ์ลุ้น
มีสิทธิ์ลุ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นเป็นมุกมุกแบบคำผิดว่าแล้วอีกคนนึงแก้ป่ะ
แล้วแต่จะคิด
อ๋อโอเคโอเคได้
ช่วยกันไปเพื่อความหารือหันรายการนี้คนดูเยอะที่สุดในประเทศเรตติ้งดีมาก
ใช่ น้องแยมตอบว่าราศี ราศีค่ะ พี่บอมใกล้นี่เอง
ทำไมทำไมครับ
ก็ช่วงนี้พี่บอมกำลังมาแรงมาแรงก็ไม่แปลกที่เขาจะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
รวย
ใช่กี่เรื่องไม่รู้ของบอมอะกี่เรื่องตอนนี้
ก็รอ on air อยู่เรื่องหนึ่งครับผมกำลังจะ on ปลายเดือนนี้
อ๋อ
แล้วของพี่อู๊ดอะครับ
แล้วค่ะพี่อู๊ดมีละครกี่เรื่องคะ
หนึ่งสองสามสี่
เยอะนะ
โอ้อันนี้ที่จะเล่น
อันนี้ที่เขาไล่ออกเขาไม่เอา
พี่บอม
มาพี่บอม
มีคนมองว่าเป็นพี่บอมด้วยนะจ๊ะงานนี้พี่บอมตอบว่าราศี ราศีมีนตัวเองเอ้ย
เออส่วนมากตอบตัวเองนะ
เออเออเออ
ก็จริงๆเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาได้มีโอกาสไปที่เชียงรายแล้วก็ไป จริงๆเรื่องของแบบว่าการ ไปหาพระอาจารย์บอมเนี่ยไม่เคยเลยในชีวิต แล้วก็เพิ่งจะได้มีโอกาสไปเมื่อตอน
ไปกราบใช่ไหม
ปีใหม่ใช่แล้วก็ได้ของนำโชคมาชิ้นหนึ่งพอมาถึงปีนี้ก็เริ่มมีงานโฆษณาเข้ามา ครับผมแล้วก็ละครกำลังจะ on air แล้วแล้วก็พระอาจารย์เขาบอกว่าหลังวันที่ ยี่สิบ มกราคมเป็นต้นไปเขาบอกเตรียมตัวรับเงินให้ดีเลยทายเป็นตาเอง
พี่แกตอบว่าราศี ราศีเมษค่ะ
สิงโต
ค่ะทำไม
เขาไม่ตอบตัวเองนะอันนี้นะ อันนี้เขาไม่ตอบตัวเองนะเขาไม่ตอบตัวเองนะเออ
ก็ สิงโตนี่ผมเป็นแฟนคลับเลย ฟังเพลงเขาตลอดครับ
มีหน้าเมื่อกี้ร้องออกมาเท่ๆ
โอ้ร้องได้ทุกเพลงครับ
ทุกเพลง
เมื่อกี้ยังถามอยู่เลยไอ้แจ๊คเพลงใครวะ
จำได้
เนี่ยชอบฆ่าคนอื่นเขา
ก็จริงๆเขาถามผมแจ๊คแจ๊คนี่เพลงใครวะผมบอก
ร้องให้เขาฟัง
ครับ
ท่านไงเป็นไง
นะว่าแล้วเชียว
เป็นไง
เพราะเลยเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ย
ร้องได้ร้องได้ครับ
ยังเพราะเลยยังเพราะเลย
ท้องทะเลใช่ไหมฮะร้องได้ร้องได้
เออ
คือออกออกมาเนี่ยดังทุกเพลงเลย
ใช่ขายหมด
ถ้าจะไม่ดังก็คือไม่ได้เปิดลำโพงอย่างเดียว
เออเห็นไหม
ดังทุกเพลงเลยครับ
เห็นไหมพี่ลิงพี่ลิงพี่ลิงอาจจะมาจับกันไล่เลยไล่เลยไล่เลย
เนี่ยมีบ้างไหมเนี่ย
ไล่เลย
ไอ้สิ่งไม่ดีที่จะมาเข้าสิงกับแก๊ป
พี่แก๊ป
ให้แก๊ปต้องมาเล่นแบบเรียวกับไอ้แจ๊คขอให้มีมีอังเป้ไปได้
เอามาเหลือคุณแม่สุดท้ายละ
สุดท้ายแล้วนะคะคุณพี่ขอตอบว่า
จ้า
แตมตะแลม
แต่ราศีตุลค่ะเป็นพี่แก๊ปค่ะ
แก๊ปนะ
ตอบตอบเพราะอยากถูกหรือตอบเพราะอยากได้น้องแก๊ป
พี่มีความรู้สึกว่า
อยากถูกอยากถูก
น้องแก๊ปเนี่ยน่าจะเป็นรวยแบบฟุก เพราะว่าน้องแก๊ปมีมีแฟนคลับมาเชียร์เมื่อกี้มีป้ายด้วย
เออคือคือ
ค่ะ
พี่ก็เลยเห็นป้ายพี่รู้สึกว่า
ต้องใช่แน่
มันต้องใช่น้องแก๊ปแน่นอน
อาจารย์ลิง
ขอให้ตุน
ฟ้า
ฟ้า
อะไรอะ
เป็นตุน
โอเคฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์รวยไม่ทันตั้งตัวคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี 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 ธนูครับ
คำถามและคำตอบข้อนี้เหมือนให้พร รวยแบบไม่ทันตั้งตัวในดวงชะตาชาวราศีธนูเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินหรือเรียกว่ากระดุมพระ กระดุมพระโคจรเป็นมหาอุดมาเกือบสองปีเต็ม และดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรโดดเด่น ไปสิ้นสุดที่วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนปีนี้ แปลว่านี่คือโอกาสของช่วงเวลาของความรวยที่จะเกิดขึ้นกับคุณที่เกิดในราศีธนู แล้วถ้าเป็นช่วงนี้ล่ะจะมีโอกาสที่จะ จับทำอะไรแล้วทำให้เกิดผลตอบแทนเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยใกล้แล้วครับ เพราะในห่วงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นมีนาเนี่ยแหละครับ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของการเงิน ดาวตัวแทนของความรักความมั่งคั่ง โคจรย้อนวิถีกลับมาหาเรือนการเงินคือกระดุมพระ ก็แปลว่าชาวราศี ธนูมีโอกาสร่ำรวยโชคดีมีความสุขอย่างฉับพลันโอกาสที่เหมือนหลุดมือไปแล้วนั้นกลับคืนมาด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตารวยแบบไม่ทันตั้งตัวได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ
เชิญค่ะ
เออ ช่วงนี้นะครับไม่มีราศีไหนจะมาเหนือราศีธนูดวงดีมากในช่วงนี้นะในช่วงนี้
ธนู เป็นไปไม่ได้เลยที่ราศีธนูจะไม่ได้รับทรัพย์ตอนนี้มีงานเมื่อกี้ที่เขาบอกมี
อ่า เออที่
ครับ
งานอะไรมั่ง
ไหนเล่าดิเอาตกลงเล่าให้เราฟังหน่อย มีอะไรบ้างพิธีกร
พิธีกร
ครับ
พิธีรายการ
แล้วก็
สองสาม
มีนายไมแมนแคน
ครับ
ตุกตุกตุกกี้ตุกกี้โชว์
แล้วก็ตุกกี้ตุกกี้โชว์
ครับ
แล้วก็รายการท่องเที่ยว
อ่า
ครับผม
เอ่อรายการท่องเที่ยวน่าจะเป็นสองรายการครับกำลังทำอยู่
เออ
ครับ
อ๋อ
จริงๆตอนนี้งานก็ดีเงินก็ดีร้านแทททูก็ดีความรักดีด้วยไหม
ครับ ครับ ดีครับ
อ่าเห็นตอนคราวที่แล้วที่มาบอกว่าคบกันกี่ปีแล้วนะ
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่เอ่อเก้าหรือสิบเนี่ยครับ
ดูแลกันยังไง
ก็ดูแลปกติ
ส่วนใหญ่ดูดูแลกันใครใคร
เออ
ดูแลเรื่องอะไรอะดูแล
คุณดูแลอะไรคุณตุ๊กกี้
ผมก็ดูแลทุกอย่างครับ ดูแลทุกอย่างตั้งตั้งแต่ตื่นจนจนถึงนอนครับ
จะดูแลตุ๊กกี้ทุกอย่าง อ๋อเหรอ
ครับ
เหรอตุ๊กกี้ทำอะไรไม่เป็นเลยเหรอ
ทำเป็นครับแต่คือถ้าเกิดสมมติเขาเหนื่อยเราก็เราต้องทำแต่ตอนช่วงนี้ผมทำเยอะงาน
ตอนนี้เริ่มเหนื่อยเท่ากันแล้ว
ใช่ใช่
เสียงว่าฉลองครบรอบสิบปีที่คบกันแลกแหวนซื้อแหวนให้กันซื้อยัง
ซื้อแล้วครับ
มีความสุขมากบ้าน
จ้ะ
เออ
เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นี่
ครับ
ดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปทำงานเขาเรียกว่าทำงานช่วยกันทำมาหากิน
ตุ๊กกี้เนี่ยขาดอยู่อย่างหนึ่งคือขาดคนคอยที่จะช่วยเหลือด้านจิตใจ
เขาบอกบางทีบู้ต้องดุด้วยนะ
ครับ
ดุเขาเป็นคนดุนะเขาไม่ได้เป็นคนตามใจนะ
ครับ ใช่
หรอ
ด้วยเหตุและผลผมต้องต้องให้เขาชั่งน้ำหนักด้วยครับ
เออ เออนี่เราก็อยู่ด้วยกันพอดีเติมเต็มเลย
อ๋อเออเออ ของเจ๊ไม่ได้
เออ
ของเจ๊ต้องเข้าข้างเจ๊ตลอด เจ๊จะถูกหรือเจ๊จะผิด
เฮ้ย
ต้องถูก
เหรอ
อ่ะเป็นอันว่าชาวราศีธนูช่วงนี้ก็เตรียมรับทรัพย์ไปตอบถูกทั้งหมดสามคนค่ะน้องบอสน้องบูแล้วก็
อ้าว ครับผม สามคน น้องแจ๊สนะครับผมขอบคุณครับ
น้องแจ๊สค่ะอ่า ขอบคุณค่ะ นี่เห็นไหม
อ่ะนะคนดูมีความสุขมันมีความสุขจริงนะเออเอารวยไม่ทันตั้งตัวนะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ราศีธนูเตรียมตัว
อ่ะ ช่วงหน้าเป็นเรื่องของความรัก
ครับผม ความรักแต่
อ้าว
จะดีหรือร้ายไม่ทราบครับ
ฉันเคืองตรงแต่นี่แหละ